สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ไม้วันนี้ก็อยู่ในไซส์กระถาง หก นิ้วอีกเช่นเดิมนะคะ บางต้นก็ล้นฟอร์มกระถางหกมากๆแล้ว หากมีเวลาลูกค้าก็เอาไปทำการ up size กระถางขึ้น เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว หรือใส่กระถางดินเผาที่บ้านก็ได้นะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ โอนเหมาเหมาสี่สิบปลายทางเหมาเหมาหกสิบบาท ต้นเดียวก็ส่งให้นะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้ อยากรับกี่ต้นแจ้งแม่ค้าได้เลย ซี เอฟ อ่ะ ให้โปรโมชั่นไป ซี เอฟ ครบ สามร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าปลายทางแม่ค้าขอบวกเพิ่ม ยี่สิบบาท แต่ถ้ารับไม่ถึง สามร้อย ค่าส่งก็เป็นตามที่แจ้งเลย โอน สี่สิบ ปลายทาง หกสิบ บาท เป็นไปตามนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ ใครมีไลน์ก็พิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลย ใครไม่มีไลน์ก็ยกหูโทรศัพท์ โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้จ้ะ ก่อนที่จะไปดูบอนสีนะคะ พาแวะมาดูใบก้ามปูก่อน ใบก้ามปูของแม่ค้ายังมีจำหน่ายตลอดนะคะ สามารถสั่งได้ หมักมาแล้วผุดำธรรมชาติแบบนี้เลย รับไปแล้วไม่ต้องไปตากเพิ่มหรือไปหมักเพิ่ม เอาไปแล้วให้พร้อมใช้งานได้เลย ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยกรีดออกจากถุงมาใช้ ถ้ายังไม่ใช้ก็เก็บไว้ในนั้นก็ได้นะคะ เอาไปแล้วพร้อมใช้งานนะ ย้ำไม่ต้องไปตากเพิ่มหรือไปหมักเพิ่มนะคะ ใบก้ามปูของแม่ค้าผุดำธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้ผสมแกลบหรือผสมขุยมะพร้าวแต่อย่างใดนะคะ ใช้ดีลูกค้าใช้ดีบอกต่ออะไรใช้ดีก็บอกต่อ อะไรไม่ดีก็ไม่ให้ไปอยู่แล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ หนึ่งกล่องแพ็คไปแบบนี้เลยนะคะ แพ็คไปแบบนี้ หนึ่งกล่องจะบรรจุ ห้ากิโล จะมีถุงละ หนึ่งกิโลแบบเนี้ยทั้งหมด ห้าถุงนะคะ จะมีแบบนี้ให้ไปทั้งหมด ห้าถุง เท่ากับ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้ากิโล โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ต่อ ห้ากิโลนะคะ แต่ถ้าปลายทางรับ สิบ กิโล จะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ท่านที่โอน สมมติโอนรับ สิบ กิโลเหลือเท่าไหร่ลดอีกไหม เป็นราคานี้แล้วนะคะ ต่ำสุดแล้ว เพราะว่าเราส่งของที่มีน้ำหนัก ต้องคำนึงถึงค่าส่งด้วยนะคะ ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ไม่มีอะไรได้มาฟรีนะคะ เราเวลาเราทำการส่งของเราก็ต้องเสียค่าส่ง เพราะฉะนั้นเป็นค่าส่งที่ถูกที่สุดแล้ว เป็นเรทถูกสุดแล้วกล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สำหรับ ห้า กิโล โอนถ้ารับ สิบ กิโลก็ไปทั้งหมด สอง กล่อง รับ ยี่สิบ กิโลไปทั้งหมด สี่ กล่องนะคะ กล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนปลายทางอ่ะ ถ้าเป็น หนึ่ง กล่องก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเป็น สิบ โลนะคะ ก็ให้อยู่ที่ สามร้อย เพราะปลายทางไหมคะ มีแพ็คกล่อง สิบ โลให้นะคะ ก็จะเป็นราคาตามนี้เลยนะคะ เป๊ะๆเลย ราคาที่แจ้งไปอันนี้รวมส่งให้หมดแล้ว สำหรับใบกัมปูไปกันเป็นไปตามกล่องนะคะ ตัวยาเออ ตัวยามีเด้อ ไม่ได้หยิบมาสักตัวเลยวันนี้นะคะ ยามียากันเชื้อรา ยาฆ่าเพลี้ย แล้วก็สตาร์เกิลจีนะคะ ตัวกำจัดแมลงนะคะ มีสามตัว ใครอยากรับสิ่งใดเพิ่มเติมสั่งได้ กันเชื้อราซองละสามสิบ ยาฆ่าเพลี้ยอยู่ที่ขวดละสี่สิบ สามขวดร้อยนะคะ แล้วก็สตาร์เกิลจีจะอยู่ที่ซองละสี่สิบห้าบาทนะคะ เผื่อใครเคยเห็นแม่ค้าปกติก็เอาติดมาทุกคลิปแหละวันนี้ลืมหยิบมานะคะไม่เจอหน้ากันสองวันนะเราอะลูกค้า เสาร์อาทิตย์นี้แม่ค้าไม่อยู่เนาะติดธุระไม่เจอกันสองวันก็จะมาเจอกันวันจันทร์นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างหลายๆพื้นที่ ช่วงนี้เหมือนพายุเข้าอะมรสุมด้วย แล้วก็ที่ผ่านมาก็มีเหตุแผ่นดินไหวด้วยเนาะ ทุกท่านอยู่ปลอดภัยดีไหมคะนะคะ ยังไงเราก็ ต้องเตรียมมือตั้งรับกับธรรมชาติบ้างเนาะ สิ่งที่ไม่สามารถต้านทานได้เลยจริงๆก็คือธรรมชาตินะคะ เพียงแค่เราใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ อยู่กับคนที่เรารักมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็ มันเหมือนเป็นหน้าที่แบบ ทั้งพายุด้วย เกิดเหตุการณ์แบบว่าทางธรรมชาติทั้งหมดด้วย ยังไงก็ดูแลนะคะ ดูแลตัวเองกันให้ดีนะคะ อ่ะ มาดูบอนสีกันดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ต้นนี้เลย กระถางหกนิ้วทั้งหมดนะคะ ต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะ ด่างเหลืองๆแบบนี้ ชื่อว่าเทพพสุธา เทพพสุธานะคะ ฟอร์มสวยเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะคะ กระบองท้าวเวสสุวรรณขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ น่าสวยเลย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีหลายกระถางนะลูกค้า แต่แม่ค้ายกเข้ามาแค่อย่างละหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีนะคะ รับหลายกระถางได้เลย ไปทำกอกันได้เลย แล้วก็อันนี้ชื่อว่านกฟินิกซ์นะคะ นกฟินิกซ์ นกฟินิกซ์ก็เอาไป เท่ากัน เท่ากับกระบองแล้วกันเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นกฟินิกซ์รู้สึกจะมีแค่สามกระถาง แล้วก็อันนี้เป็นหอคำหลวงจ้ะ หอคำหลวงเนาะ นางด่างแล้วเด้อนะคะ นางด่างมาแล้วนะคะ แต่เหลืองมันยังไม่ไม่เข้มขึ้นมานะคะ นะ อันนี้เอาไปให้ไปเลี้ยง ให้ไปเลี้ยงเล่นๆละกัน แต่นางมีเชื้อด่างแล้วนะจ๊ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอหอคำหลวง ไม้แรมากๆนะ ทำยากมากๆด้วยนะ หอคำหลวงนะคะ หนึ่งร้อยบาท ด้านหลังตรงนี้เป็นชายชนเด้อ ชายชนนะคะ เอาไปกระถางละ เป็นกอเลยนะ มันจะมีแบบเป็นสองต้นในกระถางเนาะ ขอหนึ่งร้อยยี่สิบละกันจ้ะ ชายชนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีสามกระถางป้ายแดงๆมาแล้ว ต้นสูง ความสูงประมาณสัก อืม ความสูงประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะคะ ความสูงนะคะ นี่จ้ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีสามต้น ถัดมาตรงนี้จ้ะ แม่ฟ้าหลวงนะคะ แม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงไซส์ฟอร์มนี้เอาไป ให้ไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองนะคะ ใบใหม่เปิดเหลืองมาแล้วนะ นะคะ ต้นในหนึ่งต้นนางจะมีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองแล้วแต่นางเปิดเลยเด้อ สวยนะคะ เศรษฐีเรือทองนะ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้มีชื่อว่า Good Luck ค่ะ เป็นไม้ใหม่ Good Luck ซึ่งแปลว่าโชคดีนั่นเองนะคะหน้าสวยมาก Good Luck นะคะ มีอยู่สองต้น หน้าสวยๆ อันนี้กำลังจะเปิด ต้นนี้กำลังจะเปิด ด่างมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ Good Luck นะคะ มีสองต้น เอาไปต้นละ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ หกร้อยห้าสิบบาท Good Luck นะคะ ไม้ใหม่หน้าสวยและต้นใหญ่เลยนะคะ ตั้งแม่เตรียมทำจำนวนได้เลย เขายังขายกันอยู่เกือบพันอยู่เลยนะลูกค้า อันนี้แม่ค้าแบ่งให้แค่หกร้อยห้าสิบนะคะ มีสองต้น ด้านหลังตรงนี้เป็น เก้าแต้มนะคะ เก้าแต้มมันติดด่างมาแล้ว รอป้ายแดงเข้านะนะคะ ราคาไปตามหน้าไม้เลยให้ไปที่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต้นนี้เป็นดาราประกายแสงนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นไม้ใหม่อีกเช่นเดียวกัน กิติมาเจตจิรานะคะ ต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ มีหน่อแล้วด้วยนะ เริ่มเริ่มกัดความพื้นออกอมชมพูแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พระรักษาจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน ตรงนี้ไม้เหลืองนะคะ ฟอร์มใหญ่ฟอร์มโตเลย ชื่อว่าทองรัตนโชตินะคะ ทองรัตนโชติขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ทองรัตนโชติฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่ ไม้เหลืองใหญ่โตได้ขนาดนี้นะคะ ลงหัวหมดแล้วนะคะ หน้าสวย ใครบ้านใครมีไม้ที่เป็นดงดงเขียวๆหรือแดงๆเยอะๆอะไรเงี้ย เอาเหลืองเข้าไปตัดซะหน่อยนะคะ มันจะดูสวยงาม ด้านหลังตรงนี้เลย ชื่อว่า อ่า เออเออเออหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาล ต้นใหญ่เด้อ ไซส์แม่พันธุ์ มีอยู่สองต้น นะคะ ไปเตรียมตั้งต้นแม่ได้แล้ว ต้นใหญ่ๆโตๆไปเลยนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาล วันนี้ให้ไปที่ต้นละ หนึ่งเดียวขอหก หกแปดศูนย์นะคะ หกร้อยแปดสิบบาท ต้นใหญ่เลย หน้าเริ่มเปิดสวยแล้ว ไปอัพขึ้นกระถางแบบสิบนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วได้เลย ความสูงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซนสูงแล้วนะคะ โตแล้ว ใส่แม่พันธุ์เลยนะคะ หกแปดศูนย์นะคะ หกร้อยแปดสิบ หนึ่งเดียวในจักรวาลมีสองต้น หน้าเริ่มชัดแล้ว ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลยนะคะ ใส่เตรียมตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วจ้ะ ทางด้านนี้นะคะ อันนี้เป็น มนบางแสนนะคะ มนบางแสนเอาไปแปดสิบแล้วกันจ้ะ มีหนึ่งต้นป้ายมาแล้วนะ ป้ายมาแล้ว เดี๋ยวใบใหม่เปิดมานางก็จะมีความป้ายเขียวออกเป็นลายลาย ลายหินอ่อนบ้าง ลายวากิวบ้างนะคะ แปดสิบบาท สีคุณปื้มจ้ะ เอาไปแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นมณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์ขอหนึ่งร้อย เอ่อ กัดสีแล้วนะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ไซส์นี้เอาไป ไซส์นี้เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบค่ะเอาไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทมณีจันทร์นะคะมีต้นเดียวพระบางโพยภัยนะคะตับเทวดาประจำเสาเรือนมีหน่อแทงขึ้นมาสองสามหน่อแล้วมันเคยโตมาแล้วมันยุบไปแล้วนะคะมันแทงขึ้นมาใหม่ มีสองสามหน่อมีต้นใหญ่หนึ่งต้นมีหน่ออีกสองหน่อนะคะอันนี้เอาไป ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทละกันพระบางโพยภัยตับเทวดาประจำเสาเรือนนะคะยิ่งโตยิ่งสวยความเขียวเข้มๆนี้มันจะหมดไปมันจะเป็นพื้นที่สีขาวแบบขาวนวลเลยขาวบริสุทธิ์เลยตัดลายกระดูกนะคะเป็นทรงลายไทยเลยลายกระดูกออกสีเขียวเป็นลายเส้นเล็กๆสีเขียวนะคะฝอยๆสวยเลยพระบางโพยภัยเจ็ดสิบบาทนะคะตรงนี้จ้าไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะคุณพระ นะคะคุณพระทำเสียงให้แบบตกใจขั้นสุดด้วยนะคุณพระเงี้ยนะคะสวยมากนะคะคุณพระต้นเล็กๆยังขายกันอยู่เท่าไหร่ เล็กกว่านี้นะคะ เล็กกว่านี้ก็ สองพัน อยู่นะ นะคะยังเกือบ สองพัน อยู่นะอันนี้ให้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะต้นใหญ่ๆเลยนะคะคุณพระนะคะหน้าสวย อ่ะให้ดูไซส์ ความสูงก็เกือบหนึ่งไม้บรรทัดแหละหลอดใหม่มาหลอดใหม่ด่างแน่นอนหน้าสวยมากนะคะคุณพระกระถางนี้ แบ่งให้หนึ่งต้นเนาะตอนนี้อยู่ไซส์หกนิ้วไปขึ้นเก้าขึ้นสิบขึ้นสิบเอ็ดได้เลย นะคะคุณพระกระถางนี้ ขออยู่ที่สองสองห้าศูนย์ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทยังเป็นไม้ใหม่อยู่เลยค่ะคุณพระนะคะต้นเล็กๆก็ พันไปปลายเกือบสองพันอัพแล้วอะอันนี้ให้ต้นใหญ่นะไซส์แม่พันธุ์เลยนะเตรียมทำจำนวนได้เลยนะคะนี่นะคุณพระนะคะสองสองห้าศูนย์จ้ะสองพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะอันนี้เป็น เอ่อ น้ำมันพรายน้ำมันพราย นะคะน้ำมันพรายเอาไปต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะมีต้นเดียว ด้านนี้สีเลิกงามจ้าสีเลิกงามเอาไปหนึ่งร้อยอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรตัวแผลงนะออกหน้าสวยเหมือนกันนะหนึ่งร้อยสามสิบบาทมณีล้อมเพชรแผลง ตรงนี้เป็นหงเหมราชนะคะเป็นฟอร์มกอนะมันมีสองต้นในกระถาง กำลังเริ่มโตเนาะหงเหมราชยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเอาไปต้นละแปดเอ้ยเจ็ดสิบบาทพอเอาไปเจ็ดสิบบาทมีสองกระถาง ด้านนี้เป็นเหนือดวงนะคะเหนือดวงที่ป้ายเข้มป้ายสวย นะคะป้ายเข้มป้ายสวยไม่ใช่ป้ายกระลิมกระเหลี่ยราคาไปตามหน้าไม้นะนะคะอันนี้ให้อยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะคะเหนือดวงอนาคตสวยแน่นอน แม่พันธุ์ชั้นดีนะคะด้านหลังตรงนั้นชื่อบุตรสรินจ้าบุตรสรินเอาไป เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเด้อไซส์นี้นะคะบุตรสรินนี่ติดด่างมาหมดแล้วหน้าสวยโตขึ้นเม็ดชมพูก็จะลอยชัดขึ้นมานะจ๊ะ ทางด้านนี้สมบัติสยามจ้าสมบัติสยามเอาไปแปดสิบบาทไปมีต้นเดียวงานงานกระดูกนะใครชอบงานกระดูกเหมือนวังทองอะไรพวกเนี้ยสมบัติสยามก็เป็นงานกระดูกเช่นเดียวกันแต่ติดด่างวังทองเป็นไม้กระสีเนาะไม่ด่างสมบัติสยามงานกระดูกเหมือนกันแต่ติดด่างนะคะนี่จ้ะเอาไปแปดสิบบาท แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลูกไม้เป็นลูกไม้มันเป็นฟอร์มกอนะมีต้นลูกแทงมาหมดแล้ว นะคะ เอาไปให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ลูกไม้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นกอเป็นพุ่มเลย ลูกค้าไป up size กระถางเอา อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วแต่มันเป็นกอมาหมดแล้วนะคะ มีทั้งหมดสามต้น อ่ะ อันนี้ก่อนต้นที่หนึ่ง ฝั่งนี้ต้นที่สอง ฝั่งนี้ต้นที่สาม เป็นกอทั้งหมดจ้ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลูกไม้จ้ะ ก็คือไม้เมล็ดนั่นเองนะคะ ไม่มีจำนวน มีต้นเดียวเท่านั้น หน้าแบบนี้ก็คือต้นเดียว นะคะ ไม่ซ้ำใคร ไม่มีจำนวนแน่นอน เอาไปเลี้ยงเป็นกอไว้ดูเล่นสวยงามก็ได้ แข็งแรงด้วยนะ เป็นไม้เมล็ดที่โตมาจากเมล็ดเล็กๆ แล้วกว่าจะโตขนาดเนี้ย มันแข็ง มันแกร่งนะคะ เอาไปเลี้ยงดูได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น ปกติอันนี้ถ้าเฉพาะตามงานที่เขาประกวดกันก็กระถางละสองร้อยอัพแล้ว นะคะ อันนี้แบ่งให้ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหน โทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ นิสาพรบอนสียินดีให้บริการจ้า สั่งได้ทั้งตัวยานะ สั่งยาอย่างเดียวก็ได้นะ สมมุติใครอยากได้ ยาฆ่าเพลี้ย สามขวด หนึ่งร้อยนะคะ ก็จะมีค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นก็สั่งได้ ยาอย่างเดียวแม่ค้าก็ส่ง สั่งใบกัมปูอย่างเดียวก็ส่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องสั่งบอนสีควบคู่ตลอดนะคะ แต่ถ้าใครถูกใจอยากสั่งบอนสีด้วย ตัวยาด้วย ก็รวมกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มนะจ๊ะ ได้หมดขอแค่ยกหูโทรศัพท์ โทรมาคุยกันหรือพิมพ์เข้ามาสอบถามกันทางไลน์ก็ได้นะคะ เช่นเคยจ้ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีไม้ประมาณนี้นะคะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า